สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะ เข้าสู่ช่อง YouTube ตั้มดั้มซิ่งนะคะ ขณะนี้นะคะ มุ่งหน้าอำเภอดงหลวงนะคะ ก็ศรัทธาบารมีนะคะ หลวงตาบุญชื่น ขณะนี้เวลา สิบเอ็ดนาฬิกานะคะ ก็ศรัทธามานั่งรอนะคะ เยอะมากนะคะ ก็พ่อแม่พี่น้องนะคะ แล้วก็อำนวยความสะดวกนะคะ โดยเจ้าหน้าที่นะคะ เจ้าหน้าที่ท่านก็มาอำนวยความสะดวกนะคะ นะคะ ขณะนี้นะคะ ขบวนขององค์หลวงตานะคะ บุญชื่นปัญญาวุฒโธท่านก็จาริกธุดงค์ วันนี้ออกจากอำเภอเขาวงนะคะ มุ่งหน้าอำเภอเต่างอยนะคะอนุโมทนาบุญนะคะ สาธุบุญกับศรัทธานะคะ ทุกคนทุกท่านนะคะ
ยกครับยกยกรอเลยครับยกน้ำรอถวายเลยยกขึ้นครับยก ยกยกขึ้นครับยกขึ้นไม่ต้องก้มไม่ต้องก้มนะครับไม่ต้องก้มไม่ต้องก้มเลยยกขึ้นเลยครับรอยกขึ้นเลยยกขึ้นเลยครับยกขึ้นเลยไม่ต้องก้มหน้ายกขึ้นเลยครับ
บูชาที่บ้านนะครับน้ำดื่มแจกกลับบ้านได้นะครับกลับต้องแจกกลับบ้านได้เลยนะครับ ดอกไม้พวงมาลัยกลับไปบูชาที่บ้านนะครับ
พวงมาลัยเก็บไปบูชาที่บ้านนะคะพวงมาลัยเอากลับไปบูชาที่บ้านนะคะน้ำแกะไปขวดสองขวดเพื่อเป็นสิริมงคลได้ค่ะที่เหลือเดี๋ยวอาสาตามมาเก็บค่ะพวงมาลัยเอาไปบูชาที่บ้านนะคะพวงมาลัยเอากลับไปบูชาที่บ้านนะคะน้ำแกะได้ค่ะขวดสองขวดไปเป็นสิริมงคลค่ะ
สาธุอนุโมทนานะคะ กับศรัทธาทุกคนทุกท่านนะคะ
น้ำดื่มแจกกลับบ้านได้นะครับขวดสองขวดเพื่อเป็นสิริมงคลนะครับ ถวายมะพร้าวน้ำถวายพวงมาลัยกลับไปบูชาที่บ้านนะครับ
มะละกอนะคะ
ค่ะแกะไปได้เลยค่ะ
โอ้
พวงมาลัยนำกลับไปบูชาที่บ้านนะคะน้ำแกะขวดสองขวดไปเป็นสิริมงคลได้ค่ะที่เหลือเดี๋ยวอาสาตามมาเก็บนะคะพวงมาลัยเอากลับไปบูชาที่บ้าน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 นะคะน้องเอาให้เด็กทานก็ได้นะคะ
ยกครับยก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 น้ำด้วยครับ
น้ำแกะไปบ้านได้ขวดสองขวดเพื่อเป็นสิริมงคลได้ค่ะ พวงมาลัยเอากลับไปบูชาที่บ้านค่ะ
น้ำดื่มแจกกลับบ้านได้นะครับขวดสองขวดแจกกลับบ้าน
พวงมาลัยเอากลับไปบูชาที่บ้านนะคะน้ำดื่มแกะไปขวดสองขวดเพื่อเป็นสิริมงคลได้ค่ะ พวงมาลัยเอากลับไปบูชาที่บ้านนะคะ น้ำแกะไปขวดสองขวดเพื่อเป็นสิริมงคลได้เลยค่ะ พวงมาลัยนำกลับไปบูชาที่บ้านนะคะบ้านนะคะ ได้ค่ะขอได้เลยค่ะ พวงมาลัยนำไป
สาธุอนุโมทนานะคะ กับศรัทธา
น้ำแกะขวดสองขวดไปเป็นสิริมงคลได้
ธรรมทุกคนทุกท่านนะคะ สาธุอนุโมทนานะคะ
พวงมาลัยนำกลับไปบูชาที่บ้านค่ะ น้ำแกะขวดสองขวดไปเป็นสิริมงคลได้ค่ะ
น้ำดื่มแบ่งได้นะคะขวดสองขวดไปทาเป็นสิริ
ตั้ม
ที่เหลือเดี๋ยวอาสาตามมาเก็บค่ะ
มงคลนะคะ น้ำดื่มแบ่งได้นะคะ
ตั้ม
พวงมาลัยเอากลับไปบูชาที่บ้านนะคะ
ขวดสองขวดนำกลับบ้าน เป็นสิริมงคลนะคะ ส่วนดอกไม้อะวาง
น้ำแกะไปขวดสองขวดเพื่อเป็นสิริมงคลได้ค่ะที่เหลือเดี๋ยวผู้
อ๋อที่นี่ มีน้ำอ้อยเยอะนะคะ
อาสาเก็บไปค่ะ
ที่นี่
พวงมาลัยเอากลับไปบูชาที่บ้านนะคะ แกะน้ำไปขวดสองขวดเพื่อเป็นสิริมงคลได้นะคะ ที่เหลือเดี๋ยวอาสาเก็บค่ะ พวงมาลัยเอากลับไปบูชาที่บ้านนะคะ วางได้เลยค่ะ
ขณะขณะนี้นะคะเราเข้าเขต
แกะน้ำไปขวดสองขวดเพื่อเป็นสิริมงคลนะคะ
มุก
ที่เหลือเดี๋ยวอาสาตามเก็บนะคะ
ดาหารแล้วนะคะ สถานีตำรวจนะคะ ด้านบนเป็นสถานีตำรวจ
เอากลับไปบูชาที่บ้านนะคะ
ภูธรกกตูมนะคะ สถานีตำรวจภูธรกกตูม
ที่เหลือ เดี๋ยวอาสาตามเก็บค่ะ เอากลับไปบ้านขวดสองขวดได้ค่ะ เอาไปเป็นสิริมงคลได้นะคะ ขวดสองขวดหรือกี่ขวดก็ได้ค่ะพวงมาลัยเอากลับไปบูชาที่บ้านนะคะ พวงมาลัยเอากลับไปบูชาที่บ้านนะคะ น้ำแกะไปขวดสองขวดได้ค่ะ เป็นสิริมงคลค่ะ น้ำแกะไปได้นะคะ ที่เหลือเดี๋ยวอาสาตามเก็บค่ะ พวงมาลัยเอากลับไปบูชาที่บ้านนะคะ น้ำเดี๋ยวอาสาตามเก็บนะคะ
พวงมาลัยกลับไปบูชาที่บ้านนะครับนมครับ
พวงมาลัยกลับบูชาที่บ้านนะคะ
ไม่นม นม
พวงมาลัยกลับบูชาที่บ้านนะคะ ที่เหลือเดี๋ยวอาสาตามเก็บค่ะ แกะน้ำได้ขวดสองขวดนะคะ ไปเป็นสิริมงคลค่ะ
เก็บไว้ได้เลยค่ะ เก็บไว้ค่ะไปบูชาได้เลยนะคะ
พวงมาลัยกลับไปบูชาที่บ้านนะครับน้ำดื่มกลับบ้านด้วยนะครับ
พวงมาลัยเอากลับไปบูชาที่บ้านนะคะ น้ำแกะขวดสองขวดเป็นสิริมงคลได้ค่ะ
น้ำดื่มแจกกลับบ้านด้วยนะครับ
สถานีตำรวจกกตูมนะคะ ท่านก็ มารอ เจ้าหน้าที่นะคะ ท่านมารับพร กับหลวงตานะคะ
พวงมาลัยเอากลับไปบูชาที่บ้านนะคะ น้ำแกะเป็นสิริมงคลได้ค่ะ
น้ำดื่มขวดสองขวดแกะได้เลยนะคะดื่มเพื่อเป็นสิริมงคลที่เหลือตั้งไว้ให้เจ้าหน้าที่มาโยกไปนะคะ
ขออนุญาตนะคะ
พวงมาลัยเอากลับไปบูชาที่บ้านนะคะ
วางได้เลยค่ะคุณตาน้ำดื่มนะคะ ขวดสองขวดแกะไว้ไปดื่มเป็นสิริมงคลดอกไม้นำกลับไปบูชาได้เลยนะคะ ที่เหลือเดี๋ยวเจ้าหน้าที่มาเก็บเอาค่ะ
สาธุค่ะ สาธุค่ะ
อนุโมทนาบุญนะครับพี่น้องท่านได้มี น้ำเต้าหวยนะครับมาเป็น โรงทานนะครับเต็ม
สาธุค่ะ
โรงทาน สาธุครับ
สาธุสาธุค่ะ
อันบ่ชัดก็ไปเอาในอันช่อง YouTube นะครับพุ่นน่ะ อันตั้มดั้มซิ่งศรัทธาหลวงตาบุญชื่นครับ
อ่าด้านล่างนะคะ วิทยาลัยชุมชนนะคะ จะพักเที่ยงที่นั่น
นี่ยังเกาะ
ได้ยินไหมคะ วิทยาลัยชุมชนจากนี่ลงไปประมาณ
วิทยาลัยชุมชน
ค่ะ
อ่าหลวงตาท่านจะพักเที่ยงที่นั่นนะครับ หูยุทธโบได้หูซื้อที่แรก อ่าเดี๋ยวครับ อันนี้มา อ่าน้องมาจากช่องไหนครับเนี่ย
ตั้มดั้มซิ่งค่ะสวัสดีค่ะ
อ๋อ ถ้าตั้มดั้มซิ่งให้เดินด้วย
ค่ะ
แต่ถ้ามาจากช่องอื่นจะจะ
ขอเดิน ขอเดินด้วยนะคะ
อ่าได้ได้
โอ้ยเนาะ
ถ้ามาจากช่องอื่นผมจะให้อยู่ข้างหลัง
ค่ะ
ตาเล่นกันเองทีนี้
อ่า
<laughs> เล่นกันเองแซวกันเอง
บ่มีหยังทายแล้ว
หยอก
ยกตากัน
หยอกคนพ่อใดพี่น้องไม่ได้หัวครับ
เต่างอยสามสิบเอ็ดนะคะ ดงหลวงเจ็ดสิบห้านะคะ
จ้าพรุ่งนี้ขึ้นพี่
งอยสามสิบเอ็ด
นี่นะคะ
เหลือสามเอ็ดเต่างอยค่ะ
เต่างอยสามสิบเอ็ดกิโลนะคะ แล้วก็เจ็ดสิบห้าดงหลวงนะคะ
นะคะเต่างอย
อ่ะ นี่นะคะ ค่ะ เดี๋ยวก็จะได้พักเที่ยงแล้วนะคะ ก็จะได้พักเที่ยงแล้ว อ่า สหกรณ์การเกษตรห้วยบางทรายนะคะ ค่ะ นี่หนูก็จะไป อ่า เอารถนะคะ แล้วก็จะไปรอด้านล่างตรงที่พักเลยนะคะ เราจะถ่ายทอด ให้ศรัทธาได้ชม แต่เสี่ยตั้มก็ถ่ายทอดเป็น ระยะนะคะ ที่ไม่มีหุบเขาที่มีสัญญาณนะคะ ก็จะถ่ายทอดนะคะ ให้ได้รับชมนะคะ อ่า อันนี้ พี่ๆนะคะ มูลนิธิเนาะ ท่านก็ มาอำนวยความสะดวกนะคะ ยกน้ำ ให้นะคะ ก็อนุโมทนาสาธุบุญกับศรัทธาทุกคนทุกท่านนะคะ ก็อย่าลืม ชมรมจิตอาสาร่วมใจจังหวัดกาฬสินธุ์นะคะ ขอบคุณ สำหรับการติดตามนะคะ กดไลค์กดแชร์นะคะ ที่ช่อง YouTube ตั้มดั้มซิ่งนะคะ แล้วก็ อ้าว อ้าว รีบเลย รีบเลย อยู่นี่เอง อ้าว รีบเลย อยู่นี่เอง
ตีตายมาก
อ่า สามเณรนะคะ สามเณรแอบอยู่บนรถนะคะ เขาปิดกระจกอย่างไวค่ะ คลิปนี้สาธุบุญทุกคนทุกท่านร่ำรวยเงินทองสุขภาพแข็งแรง อย่าเจ็บอย่าจนนะคะ สวัสดีค่ะ